ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ <coughs> สำหรับทุเรียนต้นนี้นะครับสองปีสองปีเศษๆนะครับก็จะเข้าปีที่สามแล้ว คราวนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์นะครับให้กับเพื่อนสมาชิกพอดียิงหัวสปริงเกอร์นะครับ น้ำไม่เหวี่ยงนะครับได้แค่ในบริเวณนั้นนะครับตรงนี้นะครับก็ปลายสายเช่นกันนะครับมันไม่เหวี่ยงครอบคลุมพอไม่เหวี่ยงดินฝั่งนั้นก็ยังแห้งนะครับลำต้นยังไม่เปียกเลยครับเพื่อนสมาชิกลำต้นยังไม่เปียกเลยนะครับ คราวนี้สิ่งที่มันเป็นผลกระทบนะครับ ดินในพวกนี้ยังแห้งอยู่ครับเนี่ยมันยังเป็นแห้งๆผากอยู่มันไม่มีความชื้นนะครับ พอไม่มีความชื้นนะครับพวกฟางก็ยังไม่เปียกเลยนะครับข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือใบมันจะเหลืองเพราะรากมันไหม้ครับรากมันไหม้ ใบมันจะเริ่มเหลืองและที่สำคัญจะเป็น sunburn ครับเพื่อนสมาชิกนี่ sunburn นะครับทางทิศตะวันตกในช่วงบ่ายๆโดนแดดนะครับนี่มันจะเป็น sunburn แรกๆจะเห็นเหลืองๆกลางใบอย่างนี้เขาเรียก sunburn นะครับนี่ นี่ครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเหลืองที่กลางใบนะครับเหลืองที่กลางใบอันนี้คือเริ่มเหลืองจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็น sunburn น้ำไม่พอถัดมามันก็จะไหม้แบบประมาณนี้นะครับเป็นจุดไหม้นะครับอันนี้ไม่ใช่เชื้อรานะครับไหม้ไหม้ sunburn แล้วท้ายสุดมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันไม่ใช่เป็นเชื้อรานะครับเป็นเป็นเป็นใบไหม้จาก sunburn เนื่องจากว่าเอามือสัมผัสตรงเนี้ยนะครับ เอ่อมันจะออกแห้งๆกรอบๆนะครับเป็นสักๆนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับนี่มันไหม้ทะลุด้านหลังเลยนะครับ ปลายใบมันไหม้นะครับ ก็คือหนึ่งมันไม่สามารถดึงน้ำนะครับรากไม่สามารถที่จะดึงน้ำขึ้นสู่ใบได้นะครับ ก็แล้วในเรื่องของการคายคายน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะทำได้ไม่ดีสังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับเพราะว่าถึงจะรับแสงรับแดดอย่างเดียวนะครับใบนี้ไปแล้วครับ รับแดดอย่างเดียวนะครับรับแดดอย่างเดียวแต่ น้ำไม่ได้ดึงมาตามท่อน้ำถ้าดึงปุ๊บเนี่ยมันจะคาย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 น้ำทางปากใบพอคายน้ำทางปากใบมันก็จะช่วยระบายความร้อนด้วยแต่ถ้ารากนะครับไม่สามารถดึงขึ้นสู่ใบแล้วก็คายใบได้รับความร้อนหน้าใบอย่างเดียวนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้คลายความร้อนออกจากใบได้เพราะฉะนั้นนะครับมันไม่มีความชุ่มชื้นนั่นเองนะครับในเรื่องของใบมันจึงไหม้นะครับไหม้ทุกอันเลยนะครับทุกใบ เหลือง เหลืองไหม้ทุกอันนะครับโดยภาพรวมจะเหลืองประมาณนี้นะครับเหลืองเหมือนลักษณะเป็นเชื้อรานะครับเสียดายทุเรียนตัวนี้ต้องต้องรีบเสริมเติมเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับวันเสาร์ก็คงจะได้เดินท่อใหม่นะครับเนี่ยโดยภาพรวมนะครับ เลิกงานก็ห้าโมงหกโมงเย็นมันไม่มีเวลาทำก็มันค่ำเร็ว นะครับเพราะว่าท่อน้ำตรงนี้มันก็ยังเบาอยู่นะครับต้องต่อท่อใหม่นะครับทำเมนใหม่เข้ามาเพราะทุเรียนต้นใหญ่มันต้องใช้น้ำเยอะนะครับนี่คือข้อเสียก็เลยเช้านี้ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนสมาชิกว่า ถ้าน้ำไม่ถึงน้ำไม่คุมนะครับไม่ครอบคลุมเนี่ยมันจะเป็น sunburn อย่างนี้นะนะครับอาการ sunburn ถึงถ้ายาลาอย่าไปฉีดนะครับถ้าฉีดยาลานี้มันยิ่งเหลืองนะครับยิ่งไหม้ไปใหญ่เลยเพราะว่ายาลานะมันจะไล่ความชื้นออกนะครับคือถ้ายาลาพอฉีดปุ๊บเนี่ยมันไล่ความชื้นออกจากใบนะครับและจะทำให้ยิ่งไหม้เร็วกว่าเดิมนะครับนั่นคือวิธีการแก้และปุ๋ยก็อย่าอย่าให้นะครับเพราะปุ๋ยนี่มันจากความเป็นกรดนะครับมันมีความเป็นกรดมีความเป็นเค็ม แต่พืชอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพืชขาดน้ำเขาไม่ให้ฉีดนะครับเขาห้ามฉีดสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับในเรื่องของ อ่าคือกรณีที่มันขาดน้ำนะครับเพราะว่าเห็นข้างขวดปุ๋ยขวดยาฮอร์โมนเขาจะบอกนะครับหนึ่งให้ฉีดช่วงเช้าหรือเย็นก็ได้สองคาดว่าฝนไม่ตกสามแสงแดดอย่าจ้าสี่อย่าให้ทุเรียนขาดน้ำนะครับฉีดไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เป็นสารเคมีครับถ้าถ้าถ้าใบมันขาดน้ำเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยาครับใบมันจะไหม้นะครับไม่ไหม้เนี่ยมันจะห่ออย่างนี้ครับนี่ มันจะบิดไปใบเล็กๆมันก็จะบิดไปแล้วก็ใบก็จะห่อเป็นเรืออย่างนี้แล้วก็ไหม้ครับถ้าถ้าทุเรียนขาดน้ำจะเป็นประมาณนี้ก็ยังไม่ต้องให้อะไรนะครับสิ่งที่เร่งให้ที่สุดคือน้ำครับตอนนี้อัดน้ำให้ฉ่ำเลยนะครับ ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่แก้นะครับถ้ามันเหลืองประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลืองอยู่ประมาณสัก โดยสายตาก็น่าจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลืองทุกยอดนะครับแต่ยังไม่ทุกใบ มันมันมันเหลืองเฉพาะยอดตรงตรงที่ได้รับแดดมากๆแต่ข้างในเนี่ยมันอยู่ในร่มมันก็ไม่เหลืองเห็นไหมครับ อันนี้เป็น sunburn ก็เหลืองตรงที่ปลายทั้งหมดเลยนะครับปลายใบที่มันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์นะครับถ้ายอดไหนที่มันโผล่ขึ้นมาสูงๆมันอยู่ใกล้อาทิตย์มากที่สุดได้รับแสงมากที่สุดมันก็จะไหม้ก็จะเหลืองถ้าเหลืองมากๆถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ พออัดน้ำเนี่ยถ้าเพื่อนสมาชิกไม่เข้าใจอัดเนี่ยอัดแรงๆเนี่ยใบร่วงนะครับใบมันจะร่วงเขาเรียกว่ามันน็อกน้ำนะครับเพราะฉะนั้นให้พึงระวังเวลาให้นี่ค่อยๆให้นะครับให้เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นให้ให้ให้แต่ให้บางๆไปก่อนให้เขาปรับตัวก่อนนะครับแล้วก็สัก สองสาม วันแล้วก็อัดฉ่ำเลยอย่างนี้ได้ถ้าให้เราคิดว่ามันขาดน้ำมาให้เต็มที่เลยอย่างเงี้ย โอ้ท่อน้ำท่อสายยางเอาไหลเจิงนองเนี่ยสลัดใบนะครับเพื่อนสมาชิกมันจะสลัดใบเขาเรียกว่ามันน็อกน้ำนะครับมันน็อกเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเทคนิคอยู่บางอย่างนะครับที่เราต้องค่อยๆปรับให้เขาได้รู้ตัวนะครับเหมือนการใส่ปุ๋ยก็เช่นกันเราก็ค่อยๆใส่ เขาจึงย้ำให้ใส่ห่างๆนะครับใส่ห่างให้ให้รากเขาได้กินปุ๋ยแล้วก็เขาขยับมากินปุ๋ยหรือเวลาลดน้ำนะครับความเจือจางของปุ๋ยมันก็จะมี ลดน้อยลงปุ๋ยแล้วมันก็ซึมเข้าไปหารากมันจึงไม่ไหม้นะครับถ้าเราเหวี่ยงใส่เลยใส่เลยนะครับโดยเฉพาะทุเรียนเล็กนะครับใบมันจะไหม้นะครับปลายใบไหม้นะครับ แล้วก็ พวกยอดนี่มันจะไม่เดินนะครับก็สลัดใบสลัดยอดได้เช่นกันนะครับก็คงจะมีประมาณเท่านี้สำหรับวันนี้ก่อนจะไปทำงานก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ